ไปเที่ยวกันค่ะ ก่อนที่จะไปเที่ยวกัน เราก็ ขอไปแวะ กินขนม แล้วก็ซื้อกาแฟกินระหว่างทางก่อนนะคะทุกคน ที่ร้านยาดาเฮาส์นะคะทุกคน มีขนม เค้กแล้วก็ขนม แล้วก็กาแฟ น้ำผลไม้ปั่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครจะมานะคะทุกคน เช็คอินเข้ามาได้เลยนะคะ ยาดาเฮาส์นครพนมนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตามใจแม่แป๋วนะคะ วันนี้เราจะมา เที่ยวที่แก่งกระเบานะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไป กินข้าวข้างล่างนะคะทุกคน มีของขายด้วยนะคะทุกคนข้างทาง เอาเปิ้ลเดินนำแล้วค่ะ เป็นลงทางนู้นก็ได้ไม่ใช่เหรอ ลงทางไหนได้ ได้หมด <laughs> ไม่ได้มานานเลยนะคะทุกคนรู้สึกว่า30 กว่าปีแล้วรู้สึกว่า เจริญผิดหูผิดตาเยอะเลยค่ะทุกคน ค่ะ ฮักนะแก่งกะเบาทุกคน ค่ะ ค่ะ แก่งกะเบานะคะทุกคน ไม่ได้มาประมาณ 30 ปีแล้วทุกคน ไหว้องค์พญานาคได้นะคะทุกคน วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นสปป.ลาวนะคะทุกคน แก่งกระเบา เดี๋ยวเราจะไปนั่งทาน ข้าวกันนะคะทุกคน ดูว่า วันนี้เราจะมากินอะไร ดูข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นโขดหิน ให้เราลงไปนั่งเล่นได้นะคะทุกคน แต่ว่า หน้านี้อากาศมันร้อน แม่แป๋วก็ขอไม่ลงนะคะทุกคน แก่แล้ว ขออยู่ข้างบน ชม วิวทิวทัศน์ชม บรรยากาศไปนะคะทุกคน อันนี้เป็นเผ่าไทยกะเลิงนะคะทุกคน การแต่งกาย ชุดก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เป็น ชาวไทยกะโซ่ อันนี้เป็น ชาวไทยขานะคะทุกคน การแต่งกายก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ชาวไทยย้อนะคะทุกคน ชาวผู้ไทย นี้เป็นชาวไทยอีสานนะคะทุกคน อันนี้ชาวไทยกุลา ไม่เคยเห็นนะคะทุกคน แม่แป๋วไม่ค่อยได้ยินนะคะชื่อนี้ ชาวไทยกุลา อันนี้เป็นชาวไทยแสกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวกันเนี่ยทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นวิวแก่งกระเบานะคะทุกคน เขาแนะนำให้มากินร้านสิริชัยหมูหันนะคะทุกคนเขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวแม่แป๋ว จะลองกินกันค่ะจะรีวิวให้ฟังนะคะว่าอร่อยจริงไหม นี่นะคะ หมูหันจ้า วันนี้มาทานหมูหันของ ที่นี่เขาบอกว่าอร่อย แม่แป๋วก็สั่งไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวจะลองชิมว่า อร่อยไหม เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะคะ หมูหันหันหันค่ะ ส้มตำมาก่อนจานแรกนะคะทุกคนแม่แป๋วก็ชิม แล้วอร่อยมากเลยนะคะส้มตำ นี่นะคะ แม่แป๋วกินไปแล้วนะคะ หนังกรอบมากเลยค่ะทุกคน อร่อยนะคะ เราสั่งลาบปลาคังกับต้มยำปลาคังไปนะคะทุกคน จากนครมาถึงแก่งกะเบามุกดาหาร กาแฟยาดาเฮาก็ยังไม่หมดนะคะทุกคน ถือมากินด้วยนะคะทุกคน กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน หมูหันตัว1,500ได้3จานกินไม่หมดนะคะทุกคนกิน4คน ห่อกลับบ้านอีกจานกว่าค่ะทุกคน ก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะทุกคน อร่อยทุกอย่างจ้า กินเสร็จก็กลับแล้วค่ะทุกคน ศรีชัยไก่หมุน หมูหันนะคะทุกคน วันหนึ่งหันเยอะมากลูกค้ามากินเยอะนะคะทุกคน อร่อย หนังบางกรอบนะคะทุกคน เราเดินจากข้างล่างเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน ข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ศิริชัยคาเฟ่ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะคะทุกคน เพราะว่าเราเข้าคาเฟ่ยาดาเฮาส์อยู่ ตัวเมืองนครพนมแล้วนะคะทุกคน30 ปีก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ที่มาครั้งล่าสุดจะเป็นวิว ทิวทัศน์ธรรมชาติ แล้วก็จะมีซุ้มให้เรานั่งกินหมูหันนะคะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะทุกคนเจริญไปเยอะมีห้องน้องห้องน้ำตามใจแม่แป๋วก็ ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กดถูกใจกดแชร์ กด ไลค์ให้แม่แป๋วด้วยนะคะ กดติดตามให้แม่แป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ